สวัสดีครับแคลคูลัส1ใน EP 2 นี้เราจะสอนเรื่อง ดิฟ Expo นะครับ ซึ่งสูตรก็คือ diff a กำลัง u เท่ากับ a กำลัง u ln a diff u นะครับ ซึ่งจะอยู่ในรูปแบบของตัวเลขยกกำลังตัวแปร การจำสูตร diff ง่ายๆก็คือ ตัวเดิมลอนฐาน diff ไส้ เรามาดูตัวอย่างข้อที่ 1 กันนะครับ ตัวเลขยกกำลังตัวแปร ตัวเลขนี่ครับก็คือเลข7เนี่ยแหละครับ ส่วนตัวที่เขายกกำลังอยู่นะครับ เราก็ถือว่ามันเป็นตัวแปร ซึ่งการใช้สูตรดิฟก็ ตัวเดิมลอนฐานดิฟไส้ เราก็เขียนตัวเดิมมาเลย 7 ยกกำลัง x กำลัง2บวก3 x บวก1ส่วนลอนฐานก็คือ ลอน7แล้วก็คูณกับ ดิฟไส้นะครับ เราถือว่าตัวแปรที่เขายกกำลังอยู่เป็นไส้นะครับ ก็คือดิฟ x กำลัง2บวก3 x บวก1ทำต่อ 7 ยกกำลัง x กำลัง2บวก3 x บวก1คูณกับลอน7แล้วก็ดิฟตัวนี้นะครับ ดิฟไส้ ได้ 2x บวก3ต่อไป ตัวอย่างที่ 2 พายนะครับ เราก็ถือว่าพายนั้นเป็นตัวเลขตัวหนึ่งนะครับ ตัวเลข ยกกำลังตัวแปร การดิฟก็คือ ตัวเดิม ก็เป็นพาย ยกกำลัง x กำลัง2บวก x ลอนฐานนั้นก็คือ ลอนพาย คูณกับ ดิฟไส้นะครับไส้คือ x กำลัง2บวก x ทำต่อ พายยกกำลัง x กำลัง2บวก x ลอนพาย ดิฟไส้นะครับดิฟ x กำลัง2บวก x ได้ 2x บวก1ทีนี้มาดูตัวอย่างที่3นะครับ ไซน์2องศาเราก็ถือว่าเป็นตัวเลขนะครับ ส่วนตัวที่ยกกำลังอยู่นี้ เรานับว่าเป็นตัวแปร ก็ทำตามสูตรเลยนะครับตัวเดิม ไซน์2องศา แล้วก็เราลอกมาเลย ลอนฐานก็คือ คูณกับลอน ไซน์2องศา แล้วก็ดิฟไส้นะครับเราก็ต้อง ดิฟก้อนที่ถูกยกกำลังอยู่นะครับ บรรทัดต่อไป เราก็ลอก ตรงนี้ลงมาเหมือนเดิมนะครับ และที่เราเหลือก็คือเราต้องดิฟก้อนนี้ให้เสร็จนะครับ เรามี square root เนาะ square root ก็คือยกกำลัง1ส่วน2เราก็ตบ1ส่วน2ลงมา ข้างในเป็นเหมือนเดิม ยกกำลัง1ส่วน2ลดลง1เหลือลบ1ส่วน2เราก็ต้อง ดิฟไส้อีกทีหนึ่งนะครับ ตามสูตรของการดิฟฟังก์ชันปกติเลย ก็จะเป็น ดิฟ 3x บวก5ยกกำลัง 3x บวก1บรรทัดต่อมาเราก็ ลอกตรงนี้ลงมา เหลือตัวสุดท้ายที่เราต้องดิฟก็คือก้อนนี้นะครับ ก็จะเสร็จแล้ว ทีนี้ดิฟ3กำลัง x ได้3กำลัง x ตัวเดิม ln 3ดิฟไส้นะครับก็คือดิฟ x ดิฟ x ได้1โอเคเราไม่เขียนนะครับ ต่อไป เหลือดิฟตัวนี้ ก็เป็นตัวเดิม5ยกกำลัง 3x บวก1ลอนฐานนะครับก็คือ ลอน5โอเคแล้วก็ดิฟไส้ ดิฟ 3x บวก1ได้3นะครับ เป็นอันเสร็จสิ้น จากที่เราทำตัวอย่างกันเสร็จแล้วนะครับเราก็ลองมาทำโจทย์กันเลย ใครจะทำก่อนก็กดหยุดนะครับแล้วก็ค่อยมาดูเฉลยทีหลังได้นะครับ ทีนี้เราดู โจทย์ข้อนี้นะครับเราดูภาพใหญ่ก่อนเนาะ ซึ่งมันอยู่ในรูปของดิฟผลคูณ ดิฟผลคูณเรามีการสอนใน EP แรกแล้วนะครับสูตรก็คือ หน้าดิฟหลังบวกหลังดิฟหน้า ตัวนี้คือตัวหน้า ตัวนี้คือตัวหลังนะครับ ซึ่งตัวหลังเนี่ยมันคือตัวเลข ยกกำลังตัวแปร เราก็ ทำตามสูตรของดิฟผลคูณก่อนนะครับ หน้าก็คือ x กำลัง3ดิฟหลัง ก็คือ ดิฟของ ตัวหลังนะครับ บวก หลัง คูณกับ ดิฟหน้า ก็คือ x กำลัง3นะครับ บรรทัดต่อไป หน้า x กำลัง3ดิฟหลังก็คือดิฟ2ยกกำลัง 3x บวก1เราก็จะได้ ตัวเดิม ก็คือ2กำลัง 3x บวก1ลอนฐานลอน2ดิฟไส้ ก็คือดิฟ 3x บวก1นี่นะครับ จะได้ 3 บวก หลังคือ2ยกกำลัง 3x บวก1แล้วก็ดิฟหน้าดิฟ x กำลัง3เราจะได้ 3x กำลัง2ก็จะเป็น หน้า ดิฟหลัง บวก หลัง ดิฟหน้า นะครับ อย่าลืมนะครับว่าถ้าเจอโจทย์แบบนี้เราต้องมองภาพใหญ่ก่อนนะครับ ว่ามันอยู่ในรูปแบบไหน โอเคข้อนี้เรียบร้อย โจทย์ข้อที่2นะครับเราดูว่ามันอยู่ในรูปไหน อยู่ในรูปแบบของ diff function นะครับซึ่ง ตัวข้างในเนี่ยมันมี diff ตัวเลขกำลังตัวแปรอยู่เราต้องมองภาพใหญ่ก่อนนะครับ โอเคเราก็ทำเลย กำลัง7ตบลงมาข้างหน้า ข้างในเหมือนเดิม1บวก2ยกกำลัง1ลบ x แล้วก็เหลือกำลัง6นะครับ จากนั้น เราก็ดิฟข้างในนี้นะครับ จะเป็น ดิฟ1บวก2ยกกำลัง1ลบ x จากนั้นเราก็มาดิฟก้อนนี้ต่อนะครับ บรรทัดต่อไป เป็น7 1บวก2ยกกำลัง1ลบ x ยกกำลัง6 นี้เรามา diff ตัวนี้ diff 1ได้ 0 โอเค เราไม่เขียนนะครับ ต่อไป diff 2ยกกำลัง1ลบ x อยู่ในรูปของ ตัวเลขยกกำลังตัวแปรนะครับ ก็จะเป็น ตามสูตรเลยตัวเดิม คูณกับ ln ฐาน ฐานคือเลข2นะครับ ต่อไปคูณกับ diff ไส้ก็คือ diff ของ1ลบ x นะครับ diff 1ได้0โอเค เราไม่เขียน diff ลบ x ได้ลบ1เรียบร้อย โอเค มาโจทย์ข้อที่3ทำกันเลย ln 3นะครับ ln 3เนี่ยเรานับว่ามันเป็นตัวเลขนะครับ ตัวเลข ซึ่งมันยกกำลังตัวแปรอยู่ ทีนี้เราก็ diff ตามสูตรเลยนะครับ ก็คือตัวเดิม เราก็ลอกตัวที่อยู่ในโจทย์มาเลยนะครับ ln 3ยกกำลัง 2x บวก 2ยกกำลัง x ln ฐานก็คือ ln ของฐานนะครับ คือ ln 3 ln ของ ln 3อีกทีหนึ่ง แล้วก็ diff ไส้ก็เป็น d by dx ของไส้นะครับ ไส้คือตัวแปรเนาะ 2x บวก 2ยกกำลัง x โอเคบรรทัดต่อไปเราก็มา diff ตัวนี้ ตัวนี้ก็ลอกลงมาเหมือนเดิม แล้วก็ diff 2x บวก2ยกกำลัง x นะครับ diff 2x ได้ 2 diff 2ยกกำลัง x อยู่ในรูปของ ตัวเลขยกกำลังตัวแปรนะครับ ก็เป็นตัวเดิม ln ฐานคือ ln 2แล้วก็ diff ไส้ diff x ได้ 1โอเค ปกติเราไม่เขียนนะครับ ถ้าได้ 1โอเค เป็นอันเสร็จสิ้น ต่อไปโจทย์ข้อที่ 4 นะครับ เราจะเห็นว่ามันเป็น 3 ยกกำลัง 3 แล้วก็ยกกำลัง 2x บวก 1 อีกทีหนึ่ง เราต้องมองทีละก้อนนะครับ ก้อนแรก เราจะมอง 3 ให้เป็นตัวเลข แล้วเราก็มอง ข้างบนนี้นะครับ ให้เป็นตัวแปร เราจะมองก้อนข้างบนเนี่ยเป็นไส้ก่อนนะครับ โอเค มาทำเลย ตัวเดิมลอกมา 3 ยกกำลัง 3 ยกกำลัง 2 x บวก 1 ลอนฐานก็คือลอน 3 ทีนี้ เราต้องมาดิฟไส้ก็คือ จะได้ d by dx ของ 3 ยกกำลัง 2 x บวก 1 บรรทัดต่อไปก็ ลอกอันนี้ลงมานะครับ ต่อไปแล้วก็ต้องมาดิฟก้อนนี้ ซึ่งมันอยู่ในรูปของตัวเลขยกกำลังตัวแปรเหมือนกันนะครับ ก็จะได้ตัวเดิมก็คือ3ยกกำลัง2 x บวก1ลอนฐาน โอเคดิฟไส้ก็คือดิฟ 2x บวก1ได้2โอเคเป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ โอเคครับต่อไปเรามาดูดิฟที่อยู่ในรูปของ e ยกกำลังตัวแปรกันบ้างนะครับ ซึ่ง e เนี่ยเราก็จะถือว่าเป็นตัวเลขตัวหนึ่งเช่นกันนะครับ e ตัวนี้มีค่าอยู่ที่ประมาณ 2.71 ซึ่ง ln e จะมีค่าเท่ากับ 1 นะครับ การดิฟตัว e นี้นะครับก็ใช้สูตรเดียวกันคือตัวเดิม ln ฐานดิฟไส้แต่เมื่อ ln e มีค่าเท่ากับ 1 เราก็จะได้สูตรเป็นตัวเดิมคูณกับดิฟไส้นั่นเอง โอเคเรามาดูตัวอย่างที่ 1 กันนะครับ ดิฟของ e ยกกำลัง x ซึ่งจากสูตรนี้นะครับดิฟ e ยกกำลัง x ก็จะได้ e ยกกำลัง x เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูที่มากันนะครับ จากสูตรตัวเดิม ln ฐานก็คือ ln e ดิฟไส้ d by d x ของ x นี่นะครับ ln e ตัวนี้ ได้ 1 ดิฟ x ก็ได้ 1 เช่นกัน เพราะฉะนั้น ดิฟ e กำลัง x ก็จะได้ e กำลัง x ทีนี้มาดูตัวอย่างที่ 2 นะครับ เราใช้สูตรนี้ได้เลยนะครับตัวเดิมคูณกับดิฟไส้ถ้าเราเจอ ดิฟที่อยู่ในรูป e ยกกำลังตัวแปรนะครับ ก็เป็นตัวเดิม คูณกับ ดิฟ ไส้ เป็น x กำลัง3บวก x ดิฟไส้ตัวนี้ดิฟ x กำลัง3บวก x จะได้ 3 x กำลัง2บวก1มาดูโจทย์ข้อที่ 1 กันนะครับ โจทย์อยู่ในรูปของ e ยกกำลังตัวแปรเพราะฉะนั้นก็ตามสูตรเลยตัวเดิมคูณดิฟไส้ ก็ลอกตัวเดิมลงมา เป็น e ยกกำลัง x ส่วน x ลบ1คูณกับ ดิฟไส้ ก็เป็น x ส่วน x ลบ1 ดิฟไส้นะครับ ดิฟ x ส่วน x ลบ1จะอยู่ในรูปของดิฟผลหาร โอเค ก็ตามสูตรเลย ล่าง x ลบ1ดิฟบน คือดิฟ x นะครับ ได้ 1 โอเค เราไม่เขียนนะครับ ลบบน ก็คือ x คูณกับดิฟล่าง ดิฟล่างเนี่ยคือ ดิฟ x ลบ1เราก็จะได้ 1 นะครับ อันนี้ไม่เขียนเหมือนกัน โอเค ส่วนล่างก็คือ x ลบ1ทั้งหมดยกกำลัง2ต่อไปข้อที่2นะครับ ให้เรามองภาพใหญ่ก่อนเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ก็อยู่ในรูปของดิฟผลคูณเนาะ ก็ต้องทำตามสูตรของดิฟการคูณก่อนก็คือ หน้า ดิฟหลังนะครับ หลังคือ e กำลัง 2x บวก หลัง คูณกับ ดิฟหน้า โอเค หน้าดิฟหลังดิฟ e กำลัง 2x ก็ตามสูตรของการดิฟตัว e นะครับ ก็คือตัวเดิม คูณกับดิฟไส้ ไส้ของตัวนี้ก็คือ 2x ดิฟ 2x ได้ 2 นะครับคูณกับ 2 โอเค ต่อไป ตัวนี้เหมือนเดิม ดิฟ 5x ลบ x กำลัง2ได้ 5 ลบ 2x โจทย์ข้อที่ 3 นะครับ ลองทำดูก่อนก็ได้นะครับ แล้วเดี๋ยวค่อยมาดูเฉลยพร้อมกัน ก่อนแรกยกกำลัง1ส่วน2ก็ดิฟเลย ตบลงมา ข้างในเหมือนเดิมนะครับกำลัง1ส่วน2ลดลง1เป็นลบ1ส่วน2แล้วก็อย่าลืมดิฟไส้นะครับ d by d x ของตัวข้างในนี้ e กำลัง 2x ลบ 2x บวกกับดิฟ e กำลัง 3x กำลัง2ลบ x ตามสูตรเลย ตัวเดิม คูณกับ ดิฟไส้ โอเคบรรทัดต่อไป ดิฟ e กำลัง 2x ลบ 2x ดิฟ e กำลัง 2x ก่อนได้ตัวเดิม คูณ ดิฟไส้ดิฟไส้ได้ 2 ลบกับดิฟ 2x ดิฟ 2x ได้ 2ทีนี้ก้อนนี้ e กำลัง 3x กำลัง 2ลบ x ดิฟ 3x กำลัง 2ลบ x ได้ 6x ลบ 1เรียบร้อย ข้อที่ 4 นะครับ โจทย์ข้อนี้ก็จะเป็นโจทย์ข้อสุดท้ายของ EP นี้แล้วนะครับ เมื่อดูคลิปแล้วก็อย่าลืมหาโจทย์มาลองฝึกทำดูกันนะครับ เพื่อจะได้ฝึกความชำนาญกันเนาะ ตามสูตรเลย ตอนแรกเราจะต้องมอง e ตัวนี้เป็นฐานก่อน แล้วก็ชุดข้างบนเนี่ยเป็นไส้ก่อนนะครับ ตัวเดิม คูณกับ ดิฟไส้ บรรทัดต่อไป ดิฟไส้ตัวนี้ก็คือ ตัวเดิม คูณกับ ดิฟไส้ ทีนี้เราจะมองตัวนี้เป็นไส้แล้วนะครับ โอเคบรรทัดต่อไป ต่อไปดิฟ e ยกกำลัง x กำลัง2ก็ได้ ตัวเดิม คูณกับดิฟไส้ ดิฟ x กำลัง2เราจะได้ 2x โอเคเรียบร้อย ไม่จำเป็นที่จะต้องจัดรูปนะครับ สำหรับแคลคูลัส1ใน EP 2 แล้วก็จะขอจากลาไปเพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็อย่าลืมไปฝึกทำโจทย์กันด้วย เพื่อเพิ่มความชำนาญในการทำโจทย์นะครับ ก็ขอให้น้องๆทุกคนโชคดีครับ สวัสดีครับ